กราบทักทายสบายดีลุงป้านะ FC มาสุขุสุขคนสบายดีพุทธศิลป์ พาพุทธศิลป์มาเล่นในเมืองมานี่พี่น้อง มากับลุงพันธุ์เพิ่นลุงใหญ่เพิ่นประตูนน้ำแล้วก็ อายมน้ำเนาะพี่น้องพุทธศิลป์ หลังจากจอนเพิ่นมาแตหาเฮ็ดแล้วก็ส่วนพี่นางใหญ่ก็อยู่เฮือนเนาะ เขามาเวียกส่วนตัวหนิดนึงพี่น้อง ตั้งมาอันนั้นเลย ท่องเที่ยวเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาชมอยู่แถวเมืองสวรรค์เนาะ สวนสาธารณะพรหมวิหาร อยากลงเนาะโดนๆเข้ามาในเมืองเท่านึง <laughs> กระทรวง ศึกษาขึ้น มาเวียกหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ เลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ มากับประตู <laughs> เลาะตลาด สวรรค์ไซ เลาะหาซื้อนะอยู่ในกินแล้วก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เอ็นไก่สอง
ทางเฟซมีบ่
ทางเฟซบ่มี เจ้าเอาเอ็นไก่ให้มันในสองถุง
นะ
เด็กน้อยกินตื่นมาเช้า
ก็ได้ฮะ อันนี้ประตูนมันก็เลาะหาซื้อในอยู่ในกินมาอีกเนาะซื้อ ได้ซื้อสิโลเท่าไหร่ ฮะ
95
เอาแล้วลุงพันธุ์ไว้กินโลหนึ่ง ซื้อ ซีดเนาะพี่น้องเนาะ โลหนึ่งจะซอยจุให้ลุงคนหมักเนาะ โอเค ให้ป้า ไปซื้อกระดูกหมูโลหนึ่งเนาะ โลเท่าไหร่ไปตัว 40 เมื่อออมใส่ ผักใส่หญ้าเนาะแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเลย เอาเงินให้ป้าจ่ายค่าชิ้นหมู ให้ป้าจ่ายค่าชิ้นหมูไป ตลาดสวรรค์ไซพี่น้องเอ้ยเครื่องของอะไร เดินมาเท่านึง เข้าในเมือง คนหลาย โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปย่างไปซอยนะหาซื้อเกือบไม่ร้านกัน ไปย่างลูกย่าง พอถือเครื่องของ สิ้นโลหนึ่งเนาะพี่น้องก็ซื้อฮอทดอกนะ อันนี้ก็ย่างตำหลังป้าอยู่พุทธศิลป์ก็ ไปกับป้าพี่น้อง ผักหอมได้ไปซื้อปะ
ยาเขาบอกว่ายา เอาตัวใด
ยาเมาบ่ ซื้อไปให้ยาบ่ยาเท่าบ่ ฮะ
ขาย
หมากน้อยบ่ เครื่องเคี่ยวหมากผู้เฒ่าพี่น้อง <laughs> มากับพุทธศิลป์พี่น้อง ป้าเพิ่นก็ซื้อหั้นซื้อนี่ ซื้อหม้อค้างพี่น้อง โอเคพี่น้อง เลาะกันต่ออีก การ์ตูนพุทธศิลป์ อันนี้ผักหอมซื้อ ฮะ หอม
ลูกข่อยวิ่งข่อยก็เย็น
เครื่องของหลายพี่น้อง หมากถั่ว โอ้ หมากแตงพี่น้องเอ้ย ตลาดสวรรค์ไซพี่น้อง ผักหญ้าคาชี นมไข่กินบ่พุทธเด้อ ข้าวจี่ ซื้อร้านนะ <laughs> เอาไหม ข้าวจี่พุทธ ป้าเพิ่นก็ซื้อข้าวจี่ให้หลานพุทธศิลป์เนาะเนาะ
มี ได้เข้าเฟซข่อยอยู่บ่ อันหนึ่ง 5,000 เจ้า มีครบหมดเลยนะ ร้านขายทุกอย่าง มีหมดทุกอย่าง
แล้วก็สิไปหาย่างเลาะเบิ่งเกิบแม่พุทธศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วเกิบพี่น้อง เดี๋ยวให้พุทธศิลป์มาเลือกเอาก่อนพี่น้อง กำลังย่างมาพี่น้อง เลือกเกิบ เลือกดูพุทธ ป้าเลือกให้นี่ เกิบคีบนี่ที่งาม พุทธ
เกิบยังบ่ เกิบคีบอยู่ไสนะ
ฮะ จะได้พุทธ เลือกเกิบคีบนี่ ตัวนี้ตัวงามสีดำนี่ เบอร์ 26 เกิบผู้ชายบ่ เออ เอามาพุทธ เออ ตัวนั้นแหละงาม
เออ ตัวนี้มักใส่เกิบคีบเท่าไหร่นี่ 38 ใส่ไปด้วย ใส่ไปทอดเอา ใส่ไปพอดีเลย
พุทธศิลป์ก็ขาดแล้วพี่น้อง มันน่ะซื้อให้แต่นางแจ่ม ซื้อให้พุทธศิลป์นำ พอดีงามบ่พุทธ พอดีงามเนาะ ใส่เลย พอดีงามเลย จ่าย
ใส่ถุง จะใส่ตัวใหม่ก็ตัวเก่าใส่ถุงค่ะ
เออ ใส่ตัวใหม่แล้ว ตัวเก่าใส่ถุง เอาตัวใดก็ได้ เออ ตัวใหม่ใส่ถุง โอเค มาใส่อยู่เฮือนเนาะ <laughs> โอเคครับ มา การ์ตูนว่าจะซื้อหยังต่อ ซื้อขิงเนาะ ใส่งามบ่เกิบฮะ โอ้ พุทธศิลป์ได้เกิบงาม <laughs> <laughs> โอเค พุทธศิลป์ได้เกิบงามแล้วพี่น้อง มาสวรรค์กับพ่อมาเนี่ย พุทธศิลป์กับป้านำ พาป้าซื้อเครื่องซื้อของนะ ไป ทางใดเมือทางพุ้น ฮะ สิเลาะไปไส
เขาบ่ได้มาซอยนี้
ป้าก็ซื้อหมากม่วงต่ออีกนี่ หมากม่วง โลเท่าไหร่ป้าตุน
ได้ 6,000 นี่
ฮะ ยังอีก 6,000 บ่
เบิดแล้ว 6,000 เบิดแล้ว
ถืกเนาะพี่น้อง มะม่วง <laughs> โต เครื่องของพี่น้อง โอ้ ประตูน ทั้งของประตูนของเบาอึ่งนำเนาะ ป้าเพิ่นจักสิซื้อหยังอีก กระเป๋า กระเป๋าใส่เงินบ่ป้าตูน
กระเป๋าใส่เงินนี่มันเหี่ย สิเฮ็ดเอาสีแดงนี่ เหี่ย หมดเงิน 100,000 กระเป๋านะ ค่ากระเป๋า
โอเค เท่าไหร่นะ แมงแคงบ่
เออ ขีดหนึ่ง 35 3 ขีดหนึ่ง 35 อันไรเอาเงินนำเราแต่ 30 มันก็บ่พอแหละ
บ่ซื้อบ่ ซื้อ ฮะ ขีดหนึ่ง 35
ขีดหนึ่ง
35 โอเคพี่น้อง คือสิบ่ไหวแล้วพี่น้อง ขีดละ 35,000 โลหนึ่ง โอ้ แมงแคงเนาะ แมงแคงจิก แมงแคงหยังพี่น้องเอ้ย คือสิบ่กล้าซื้อเลยเนาะพี่น้อง ซื้อขนมพุทธศิลป์นี่พี่น้อง เอาไป ใช้ได้แล้ว โอเค ไป พอถือเครื่อง ประตูนมานำหลังพี่น้อง ไป ย่างพุ้น ประตูนย่างมานำหลัง ไป เอามือก่อน ลุงพันธุ์กับสิท่าอยู่รถเด้อพี่น้องเด้อ ครับลุงยม เดี๋ยว รถ หาประตูนก่อน
หาคนบ่เห็นคนไปไส
ไปซื้อกะปิ
เฮ้ย คน โอ้ ป้าเพิ่นก็ โธ่ สองมือหิ้วลุงพุ่งพั่ว <laughs> จับแขนหลานนะ เอิ้งก็ถือพี่น้อง พวกเต็มมือ ไป มาพี่เด้อ โอเค ย่างมานำหลังเลย จิ๊บจิ๊บ โอเคพี่น้อง <laughs> ป้ากับหลาน เด้พี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดรถลุงไปแล้ว จักมีหยังมียาพี่น้อง หลายอย่างอยู่ แนวกินแนวอยู่
กินข้าวจี่ยังพากันรอละ รอคิวอยู่ว่า
หมดหลายเติบเนาะ หมดหลายเติบ เกือบพันบ่ <laughs> โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็
มันก็ได้แต่ว่านี่กระจกที่ว่าหมุนเกี่ยวมืออื่น
โอเคพี่น้อง จะซื้อเครื่องซื้อของ
แล้วก็
ได้โง่โค้งกับเต่าขึ้นเมือแล้วพี่น้อง
ใช่ แล้วมันก็ดึงมาเนี่ย มันก็ดึงสะล้อไปเลย มันก็ความจริงอะ กู
ถ้วยจานน่ะมาแต่พุ่นปืน
ตามสอบตามซั่วครับ เป็นรีบอยู่ เป็นมากับเมียมัน ซอยดอกซอยตับ
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับที่ว่าบ่ได้บอก คลิปส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิพบพ้อกันอยู่แก้งเบากันแล้ว คลิปนี้ก็สิได้ลาป้าลุงไปเพียงเท่านี้เนาะ ลุงก็จอดที่น้ำที่ในแล้วก็กับเต่าขึ้นมาแก้งเบากันเลยพี่น้อง ไป โอเคพี่น้อง ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์อึ่ง Family เด้อพี่น้อง หมดสู่ผู้สู่คน จงอยู่ดีมีแฮงหมดสู่คนพี่น้อง สบายดี ลุงย่อมเพิ่นก็มาเลยพี่น้อง โอเค